ค่ะ มาที่ข้อหกนะ โจทย์ให้รูปมา รูปที่หนึ่งกับรูปที่สอง อย่างนี้นะ โจทย์บอกว่ากล่องในรูปที่หนึ่งทำจากกระดาษในรูปที่สอง ซึ่งมีพื้นที่เท่ากับ x กำลังสองบวก สี่ เอ เอ็กซ์ ตารางหน่วย จงหาค่าของ x เมื่อกำหนดค่าของ a และ x กำลังสองบวก สี่ เอ เอ็กซ์ ดังในตาราง ก็ให้มานะคะว่าอันแรก a คือหนึ่งส่วนสี่ x กำลังสองบวก สี่ เอ เอ็กซ์ เท่ากับ ยี่สิบ อันที่สอง a เท่ากับหนึ่ง x กำลังสองบวก สี่ เอ เอ็กซ์ เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า อันที่สาม a เท่ากับหนึ่งส่วนสอง x กำลังสองบวก สี่ เอ เอ็กซ์ เท่ากับ แปดสิบ โอเค เราลองมา พิเคราะห์โจทย์นะคะ มาตีโจทย์กันก่อนว่า กล่องรูปที่หนึ่งทำจากกระดาษรูปที่สอง อ่า เขาก็ให้กล่องมาว่า กล่องเป็นแบบนี้นะ รูปนี้ มีตรงนี้ สี่เหลี่ยมนี้ x กำลัง คือด้านนี้ x ด้านนี้ x เนี่ย คือตรงนี้นะ ที่แรงเงาสีเหลืองๆไว้ เห็นไหมคะ แล้วก็มีด้านตรงเนี้ยสูง a ตรงนี้ยาว x x นะ แปลว่าด้านทั้งสี่เนี่ย ด้านทั้งสี่มีพื้นที่เท่ากับ a คูณ x ax ถูกไหม และด้านนี้คือ x กำลังสอง เพราะฉะนั้นรูปที่สองเนี่ย คือกระดาษที่ทำที่เอามาทำกล่องใบนี้ กระดาษมันมีพื้นที่ x กำลังสองบวก สี่ เอ เอ็กซ์ นั่นเอง ก็เห็นอยู่กันตรงๆตัวนะคะ โอเค โจทย์ถามอะไร เขาให้หาค่า x แค่นั้นเอง ซึ่งค่า x อาจจะมีอยู่สามค่า เพราะในสามกรณีถูกไหม เรามาลองคิดตั้งแต่กรณีแรกเลยดีกว่า กรณีแรก a เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ x เท่ากับ เอ่อ พื้นที่ของกระดาษคือ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ เราก็ตั้งเลย กรณีที่หนึ่ง a เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ x กำลังสองบวก สี่ เอ เอ็กซ์ เท่ากับ ยี่สิบ อ่ะ เราก็ลองแทนค่าลงไปเลยค่ะ เอา a ลงแทนค่าลงไปเลยนะ เราจะได้ x กำลังสองบวกสี่ a คือหนึ่งส่วนสี่ x เท่ากับ ยี่สิบ สี่ตัดสี่ใช่ไหมคะ จะได้ x กำลังสองบวก x เท่ากับ ยี่สิบ เอา ยี่สิบ ย้ายมาค่ะ x กำลังสองบวก x ลบยี่สิบ เท่ากับศูนย์ อ่ะ เราก็ได้สมการรูปนี้แล้ว เราก็แก้สมการเลยค่ะ อันนี้ให้แยกตัวประกอบเลยนะคะ เพราะว่ามองสามารถแยกมองได้เลยใช่ไหม อะไรเอ่ยคูณกันได้ ยี่สิบ ต่างกันอยู่หนึ่ง เพราะอันนี้เป็นลบใช่ไหม ก็ต้องเป็นห้ากับสี่ x บวกห้ากับ x ลบสี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นได้ x เท่ากับเท่าไหร่คะ ลบห้ากับสี่ ทีนี้ x คืออะไรคะ x ของเราคือ ด้านของกล่องใช่ไหม x ต้องเป็นบวกเสมอใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น x เป็นลบไม่ได้ เราก็ ตัดทิ้งไป ตอบ x เท่ากับสี่ กรณีแรกนะคะ อืม เขียนตอบอย่างนี้เลยนะ จะได้ดูง่ายๆ ชัดเจนนะคะ นี่คือค่า x อันแรกตอบ x เป็นสี่ โอเคนะ ลองแทนค่าดูสิคะ สี่ สี่ สิบหก สิบหก บวก สี่คูณ a ได้หนึ่ง บวกสี่ สิบหก บวกสี่ได้ยี่สิบ โอเคนะ โอเคนะคะ ข้อหนึ่งผ่านนะ มากรณีที่สอง กรณีที่สองดูก่อนสิ a เท่ากับหนึ่ง x กำลังสองบวกสี่ x เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบห้า a เท่ากับหนึ่ง x กำลังสองบวกสี่ เอ เอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบห้า อ่ะ แล้วก็เอา a แทนค่าเลยค่ะ จะได้ x กำลังสองบวกสี่ a คือหนึ่ง x เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบห้า x กำลังสองบวกสี่ x เอาหนึ่งร้อยหกสิบห้าย้ายมาเลย เป็นลบหนึ่งร้อยหกสิบห้าเท่ากับศูนย์ ทีนี้แหละ เราจะแยกตัวประกอบยังไง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ได้อะไรคะ เห็นห้าปุ๊บเอาห้าหารเลย ห้า สาม สิบห้า ห้า สาม สิบห้า สาม สิบเอ็ด หนึ่งร้อยหกสิบห้าก็คือสิบห้าคูณกับสิบเอ็ดใช่ไหมคะ ซึ่งสิบห้ากับสิบเอ็ดเนี่ยต่างกันอยู่สี่พอดี ได้แล้ว บิงโก x บวกสิบห้า x ลบสิบเอ็ด เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น x เท่ากับลบสิบห้ากับสิบเอ็ด เลือกอะไรคะ เลือกที่เป็นบวกถูกไหมถูกไหม เลือกสิบเอ็ดนะ นี่ไม่เอา ลองเอาไปแทนค่าดูสิคะ สิบเอ็ดกำลังสอง บวกสี่ คูณหนึ่งคูณสิบเอ็ดได้เท่าไหร่ เท่ากับ สิบเอ็ดยกกำลังสองได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบวกสี่สิบสี่ เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบห้าพอดี ถูกต้อง เพราะฉะนั้นกรณีที่สองของเราตอบ x เท่ากับสิบเอ็ดนะคะ โอเคนะ มาที่กรณีที่สามเลย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กรณีที่สาม a เท่ากับหนึ่งส่วนสอง x กำลังสองบวกสี่ เอ x เท่ากับแปดสิบนะ กรณีที่สอง เอ้ย กรณีที่สาม สามแล้วนะ a เท่ากับหนึ่งส่วนสอง x กำลังสองบวกสี่ เอ x เท่ากับแปดสิบ อ่ะ แทนค่ะ x กำลังสองบวกสี่ a คือหนึ่งส่วนสอง x เท่ากับแปดสิบ สองเหลือสองถูกไหมคะ x กำลังสองบวกสอง x เอาแปดสิบย้ายมาเลยกับศูนย์ แปดสิบเกิดจากอะไรคะ ก็คือ แปดสิบเท่ากับแปดคูณสิบใช่ไหม ต่างกันสอง x บวกสิบ กับ x บวกแปด เอ้ย x ลบแปด เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น x จะเท่ากับลบสิบ กับแปด เหมือนเดิมค่ะ เราก็เอา เฉพาะแปด ลบสิบไม่เอา เพราะว่าด้านจะต้องเป็นบวก โอเค ลองแทนค่าค่ะ แปดกำลังสองบวกสี่คูณหนึ่งส่วนสองคูณแปด เท่ากับ สิบหก เอ๊ะ อ่ะ หกสิบสี่ หกสิบสี่บวกสิบหก ได้แปดสิบ ถูกต้อง ทันนะคะ เพราะฉะนั้น ตอบ x เท่ากับ แปด สรุปค่ะ สรุปคำตอบของข้อหก ข้อหกให้กล่องมา ถามว่า x คือเท่าไหร่ ให้พื้นที่มา x ในแต่ละกรณีนะคะ ก็คือว่าถ้ากล่องเนี่ยสูงเท่ากับ a ก็คือสูงหนึ่งส่วนสี่หน่วย จะมีค่า x เท่ากับสี่ ถ้ากล่องสูงหนึ่งหน่วย จะมีค่า x ก็คือด้านพื้นอะกว้างกับยาวเท่ากับสิบเอ็ด และถ้ากล่องสูงหนึ่งส่วนสองหน่วย จะมี x เท่ากับแปดนะคะ ก็ตามตารางสรุปแล้วได้คำตอบดังนี้ ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ หลักการทำก็คือแค่ว่าให้สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้แล้วเราแทนค่า a ลงไปแก้สมการธรรมดาก็จะได้แล้วค่ะ แต่ที่สำคัญก็คือว่าด้านของกล่อง x นะคะ เป็นด้านของกล่อง ซึ่งต้องเป็นบวกเสมอ เป็นลบไม่ได้นะคะ แค่นั้นเอง เราก็เลือกตอบค่า x ที่เป็นบวกเท่านั้นค่ะ